ทีเด็ดบอลสปอร์ตพูลแปดแปด ก่อนจะฟังทัศนะบอลวันนี้ ขอฝาก account ดีๆแบบโคตรเสียเล็กพ่อ แอดไลน์มาที่ แอท เอส พี พี แปดแปด อย่าลืมมีแอดด้านหน้าด้วยนะครับ วันนี้ป๋าจุนสดือจุนก็จะพาไปพบกับคู่เด็ดระหว่างสเปเซีย พบกับอินเตอร์มิลาน ในศึกกันโซเซเรียอาอิตาลีเวลาเที่ยงคืน สเปเซียเปิดบ้านต้อนรับการไปเยือนของอินเตอร์มิลาน โดยเจ้าบ้านสเปเซีย ฟอร์มของพวกเขานั้นดูกระเตื้องขึ้นมาครับ เพราะเกมในลีกสี่เกมหลังสุดเก็บชัยมาได้ถึงสองเกม และแพ้ไปแค่เกมเดียวเท่านั้นครับ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนอินเตอร์มิลาน ฟอร์มของพวกเขานั้นดูกระเตื้องขึ้นมาเหมือนกันครับ เพราะเกมในลีกสองเกมหลังสุดก็เพิ่งเก็บชัยมาได้ทั้งสองนัดเลยครับ เกมนี้ได้บุกมาเจอกับทีมเจ้าบ้านที่องค์ประกอบภาพรวมยังค่อนข้างดูเป็นรองอยู่เยอะครับ ทำให้เกมนี้เชื่อว่าโอกาสที่ทีมเยือนอินเตอร์มิลานน่าจะบุกเก็บแต้มได้นั้นมองว่ามีความเป็นไปได้ที่สูงกว่าครับ ป๋าจุนสตือจุนฟันธงและเชียร์อินเตอร์มิลานมีโอกาสชนะมากกว่าครับ ก่อนจากกันวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมแอดไลน์มาได้ที่ แอท เอส พี พี แปด หรือกดลิงก์ใต้คลิปมาพูดคุยกันได้นะครับ